เอ้ยเอ้ยวันนี้เราจะไปตกปลากัน เฮ้ยขั้นแรกเราต้องมีเรือก่อน โอเคนี่ก็คือเรือของฉัน ไปกันเลย ว้าว ไปตกปลากัน เย่ไปตกปลา ว้าวว้ายจมน้ำเรือฉันจมน้ำอ๋อ เอ้ยเอ้ยกูเล่นน้ำก่อนเฮ้ย ช่วยฉันด้วยเรือฉันไม่ดีเลย แต่ว่าถึงเรือไม่ดีแต่เราก็มี หวังว่าครั้งนี้เรือคงจะดีขึ้นนะ ไปเลย ฟู อ้อโอเคเรือก็ยังดีอยู่ แต่ว่าไม่ ไปตกปลากัน บืนบืนบืนเอ้ย บืนบืนบืนเอ้ย โอ้ยโอ้ยเล่นน้ำเออ ไปไป โอเค มาตกปลาไอ้หนุ่ม โอเค ตกปลากันเลย และเหยื่อของฉันก็คือไส้เดือนไปตกเลย โอเคตกแล้วแล้วตอนนี้ เราจะได้ยังไงนะ เย่เราจะได้ปลาแล้ว เย่โอ้ เฮ้ย ทำไมมันขยับอ่ะโอ้ย ทำไมเรือฉันขยับได้ โอ้ย เฮ้ย โอ้มันก็ดูดูดูดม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  เย่ได้ปลาแล้วไหนไปดูหน่อยสิว่าปลาเป็นอย่างไร ว้าว เออเอาปลาขึ้นมา โอ้ เนี่ย ฉันได้ปลาแล้วตัวแรกของฉัน เย้นี่เพื่อนในตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะ เออใช่ด้วยใช่ด้วยตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปลาเลย ใช่เรายังไม่ได้ปลา เรายังไม่ได้ปลาเลยตอนไหนเราจะได้ปลาเนี่ย เฮ้ยเหมือนฉันได้ปลาแล้วนะเพื่อน จริงหรือไหนก็ดูหน่อยสิ ว้า โอ้ย นั่นมันมาโลทอฟ นั่นมันของผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอนะ เฮ้ยแต่ ดูนี่สิ มันคือโมโลทอฟ เก็บไว้ก่อน เผื่อเขาสงสัย แล้วฝั่งนายล่ะ ก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะ ดูเหมือนฉันจะได้ปลาเหมือนกันนะเพื่อน ดูหน่อยสิว่ามันคืออะไร ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย นี่มันปืน เพื่อนนายเอาปืนมาจากไหนอ่ะ ฉันไม่ได้เอามานะเพื่อน มันคือปืนจริงๆ อย่าหลอกฉันเลยนะ มันไม่ใช่ปืน นายไม่เชื่อฉันเหรอ เดี๋ยวฉันยิงให้ดูนี่มันปืนนะ ปืนจริงๆ แล้วนายเอาปืนมาจากไหนล่ะกันล่ะเพื่อน ก็กูบอกว่ามันเป็นปืน แล้วนายเอามาจากไหน เพื่อนเรือเราจะจม ฉันจะตาย ไม่เพื่อนนายตายแล้วฉันก็ตายไปกับนายดีกว่า ปูครับปูเจออะไรครับ สงสัยจะเป็นปืนที่เขาเอามาทิ้งหรือมั้ง แล้วนั่นมันอะไรครับปู ปูก็โดนโนเหมือนกันน่ะหลาน สงสัยเขาสองคนน่าจะตายเพราะโดนปลากินละมั้ง ลุง ปูก็ไม่รู้ด้วยนะ